พระพิฆเนศมีทั้งหมด สามสิบสอง ปาง อวตารปางที่สอง พระตรุณคณปติ อวตารภาควัยหนุ่ม ปางที่ให้คุณประโยชน์ในกิจการงาน วรรณะสีแดงอมส้ม เหมือนอาทิตย์ยามแรกอรุณ มีแปดกร ทรงถือรวงข้าว ต้นอ้อย ตะบอง บ่วงบาศ งาหัก ผลฝรั่ง ขนมโมทกะ และขนมอื่นๆ ปางนี้เป็นตัวแทนของความเจริญเติบโต และความเป็นหนุ่มสาว นิยมตั้งบูชาไว้ตามสถานศึกษา มหาวิทยาลัย หรือสถานที่ทำงานที่ทำที่เต็มไปด้วยวัยหนุ่มสาววัยกระตือรือร้น คาถาบูชาให้ท่องนะโมสามจบก่อนนะครับ แล้วว่าคาถาว่า โอมศรีตรุณคณปติ ยะนะมะฮา